ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وقال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายในคุตบานี้นะครับผมขอใช้เวลาไม่นานในการบอกกล่าวในการตักเตือนกับผู้ที่ศรัทธา โดยในคุตบานี้เนี่ยครับ ผมได้เริ่มด้วยกับดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในอายะที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย ในอายะนี้เนี่ยมีบรรดาผู้รู้บรรดาครูอาจารย์ในบ้านในเมืองเราเนี่ยได้หยิบยกอายะนี้นำมาพูดนำมาบอกกล่าวก่อนที่จะคุตบะห์เนี่ย หลายต่อหลายครั้งด้วยกันแต่ปัญหาคือเมื่ออ่านจบแล้วเขาก็จะเข้าสู่เนื้อหาที่เป็นภาษาไทยเป็นสิ่งที่อยากจะกล่าวอยากจะตักเตือนกับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แต่ว่าในอายะนี้เนี่ยความหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายที่ ค่อนข้างน่าสนใจแต่กลับไม่ได้มีการอธิบายไม่ได้มีการบอกกล่าวตักเตือน แต่ว่าผมขอใช้โอกาสในการคุตบะห์ครั้งนี้พูดกล่าวกับบรรดาพี่น้องบรรดาผู้ศรัทธาละกันครับ ในอายะนี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขึ้นคำกล่าวด้วยกับคำว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานู บรรดาผู้ซึ่งที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับผู้ที่ศรัทธาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวกับบรรดามนุษย์ทั้งหมดไม่ใช่คำว่ายาอายุฮันนาส พระองค์อัลลอฮฺทรงสั่งกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น มันเป็นคำเฉพาะมันไม่มันไม่ได้มีความหมายเหมือนกับเรียกมนุษย์ทั้งหลาย มันไม่ได้มีการบอกกล่าวว่า บรรดาผู้คนทั้งหมดแต่พระองค์ทรงสั่งเฉพาะคนเท่านั้น ซึ่งในความหมายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบรรดาซอฮาบะห์เขารู้ว่ามีดำรัสลงมาอย่างนี้ ยาอายุฮัลลซีนะอามานูบรรดาซอฮาบะห์เขาจะรีบฟัง เพราะเขาคิดว่าดำรัสนี้เนี่ยพระองค์ทรงส่งมาถึงเขาเนี่ยโดยตรงเพราะเขานั้นอยากจะใกล้ชิดคำสั่งคำสอนอยากจะใกล้ชิดกับการเป็นบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้ว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าจงมีการตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างฮักอย่างแท้จริง ในความหมายตรงนี้เนี่ยครับเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาว่าจงมีการตักวา มีการยำเกรง แต่ในความหมายตรงนี้เนี่ยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่ง อันนี้ที่เราบอกว่าเป็นการยำเกรงเนี่ยเป็นเพียงการยืมคำมาเท่านั้น เพราะคำว่าตักวาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้คำใดเนี่ยทางภาษาไทยมาแปลให้มันตรงตัวได้ มันจะต้องพูดด้วยกับการอธิบาย คำว่าตักวาจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมาจากคำว่าวะกอมาจากคำว่าการห้ามการสั่งห้าม ห้ามในที่นี้เนี่ยห้ามอะไร ห้ามในที่นี้มันมีความหมายว่าห้ามจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้าม และห้ามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสั่งห้ามแม้ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเพียงสิ่งที่มักรุฮ์ ถ้าเกิดเราคิดพิจารณากันเนี่ยครับเราจะบอกว่าห้ามจากสิ่งที่เป็นสิ่งฮารอมเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันห้ามถึงสิ่งที่เป็นมักรุฮ์ด้วย อันเนื่องมาจากมักรุฮ์เนี่ยเราบอกว่าทำได้ทำแล้วไม่บาป แต่ถามอย่างนี้ละกันครับว่ามักรุฮ์เนี่ยมันใกล้ชิดกับคำสั่งคำสอนของอัลอิสลามหรือเปล่ามันใกล้ชิดกับสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาบอกกล่าวเนี่ยหรือเปล่า มักรุฮ์เนี่ยมันคือสิ่งที่น่ารังเกียจสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พึงประสงค์ให้บ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ยกระทำถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยทำแล้วพ่อเราเนี่ยลงโทษแน่นอนเราก็ไม่อยากจะทำหรือถ้าบางเรื่องเนี่ยเราเพียงรู้แค่ว่าพ่อเราแม่เราบอกว่าเขาไม่ชอบสิ่งสิ่งนี้แต่เขาไม่ลงโทษเรา เรายังอยากจะกระทำอยู่ไหมนี่แหละคือความหมายเช่นเดียวกันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวกับบ่าวว่าอย่าได้ทำ จงมีการหักห้ามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประสงค์ และอายัดในนี้เนี่ยครับท่อนท้ายเนี่ยต่อมาด้วยกับคำว่าอิลลาตะมูตุนนะวันตุมมุสลิมุน และจงอย่าได้ตายเป็นอันขาดเว้นแต่เสียว่า พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะเป็นผู้ที่ เป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ยอมจำนนแล้วแต่เท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราพิจารณากันเนี่ยครับ เป็นไปได้ไหมที่เราจะห้ามไม่ให้ตาย ไม่ได้ เพราะกรรมสิทธิ์ในการเป็นในการตายขึ้นอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ในความหมายตรงนี้เนี่ยมันคือคำสั่งคอสคำสั่งเฉพาะคอสุลอัมรมันคือคำสั่งเฉพาะในการสั่งใช้เท่านั้น ความหมายของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่า ให้เป็นตัวอย่างให้ท่านพี่น้องเข้าใจเนี่ยครับ ความหมายของมันเนี่ยอย่าได้ตายเว้นแต่จะเป็นผู้ศรัทธามันหมายถึงพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าได้กิน ก่อนที่พวกท่านจะจ่ายเงิน คำสั่งอย่างนี้เนี่ยเราพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากกินเราต้องจ่ายเงินเท่านั้นในคำสั่งนี้ก็เช่นกัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้คิดว่าบ่าวคนไหนจะห้ามการตายได้แต่พระองค์ทรงเอาการคาดโทษในเรื่องของการตายเนี่ย มาอยู่ไว้ก่อนหน้านั้นคืออยากให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลอิสลามเป็นผู้ที่มีอิสลามเนี่ยอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์ ก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะตายนี่คือคำสั่งจริงๆแต่ความหมายตรงนี้เรากลับไม่ค่อยได้พูดกัน ถ้าเกิดเราเอาสิ่งนี้ไปคิดไปพิจารณากันนะครับเราจะเข้าใจทันทีว่าในทุกๆวันแม้ว่าวันนี้เรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีอยู่แม้ว่าสิ่งต่างๆในสัญญาณการตายเนี่ยยังไม่มาถึงตัวเรา เราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่ศรัทธาอยู่ตลอดเพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวันไหน อา อายันเนี่ยจะมาถึงเรา นี่คือความหมายคร่าวๆที่ผมอยากจะเกริ่นไว้ให้กับท่านพี่น้องก่อนนะครับ ซึ่งในคุตบาห์นี้เนี่ยผมขอพูดถึงในสิ่งที่มันคาบเกี่ยวกันนั่นคือช่วงนี้เนี่ยครับเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันในช่วงของรอมฎอนกับช่วงของฮัจญ์ ในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาพี่น้องบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราก็ขวนขวายที่จะทำความดีบางสิ่งบางอย่างที่เรากระทำอยู่อันเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่เนืองนิด อย่างเช่นการกินการดื่มการสูบต่างๆแต่เมื่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวได้ทรงสั่ง บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเขาห้าม เขาสามารถหยุดตัวเองได้ ด้วยกับคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่าวหลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้ถึงอายะห์รู้ถึงหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ มันซอมะรอมฎอนอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรอละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ในความหมายหะดีษบทนี้เนี่ยครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้บอกท่านได้กล่าวใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เขาจะได้รับกุฟิรอละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิจะได้รับอภัยโทษจากความผิดที่กระทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเขาเห็นถึงความสำคัญของหะดีษบทนี้ เขาจึงหยุดเขาจึงเลิกในสิ่งต่างๆที่เขานั้นรู้ว่ามันสามารถที่จะไปลดสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้คือการอภัยโทษ ใครหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะถูกอภัยได้รับการอภัยโทษแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราพิจารณากันตรงนี้สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวถึงซาตของพระองค์อัลลอฮฺว่าจะอภัยให้ตรงนี้เนี่ยครับ มันหมายถึงบาปที่เรานั้นเผลอพลั้งพลั้งพลาดไปกระทำถ้าเราพลาดไปกระทำ โดยที่เราไม่ตั้งใจเนี่ยครับการถือศีลอดมันจะไปลบล้างความผิดความบาปก่อนหน้านี้ แต่ปัญหาคือสิ่งที่เราคิดกันเนี่ยเราคิดกันอย่างนี้คิดว่าที่ฉันทำผิดไปแม้จะตั้งใจไม่ตั้งใจแม้จะเลิกได้หรือไม่เลิกได้ ฉันเนี่ยขอพักเอาไว้ชั่วคราวก่อนแล้วถือศีลอดให้มันดีหวังว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลบล้างความผิดให้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรากลับไม่ได้ละเลิกในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ด้วยซ้ำ บางการกระทำที่ถูกกล่าวเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นมักรุฮ์หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฮารอม เรากลับไม่เลิก แล้วเรากลับเอาหน้าของเราเนี่ยไปหวังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าพระองค์จะอภัยให้เรา โดยที่ตัวของเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ลดไม่ได้เลิกไม่ได้มีการคิดว่าจะเลิกเลยด้วยซ้ำ ในสิ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปคิดไปพิจารณามันก็จะเกิดเป็นความคิดขึ้นมากับตัวเราในช่วงถัดๆไปเนี่ยหวังว่าตัวของเราเนี่ยจะเลิกได้ขอให้อย่างน้อยที่สุดคือการลด ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดทางด้านสายตา มองสิ่งที่มันไม่ดี งดปากของเราที่จะพูดสิ่งที่มันเลอะเทอะสิ่งที่มันเป็นการนินทาว่าร้ายคนอื่น ในส่วนตรงนี้เนี่ยยิ่งในเรื่องของการพูด ในสิ่งตรงนี้เนี่ยผมขอขยายความและก็พูดเป็นประเด็นให้กับท่านพี่น้องได้ฉุกคิดก่อนละกันครับ ที่ผมเห็นในสังคมเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้นะ ในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนก็พูดกันแต่ในสิ่งที่ดีบางคนก็ห้ามปากห้ามคอห้ามใจได้แต่พอออกรอมฎอนเนี่ยเรากลับโจมตีเรากลับพูดในทางที่ไม่ดีกันเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว อยากให้ท่านพี่น้องลองนึกถึงหะดีษบทหนึ่งหะดีษสั้นๆหะดีษที่ง่ายๆถูกเรียนกันมาอย่างยาวนาน มันอามานะบิลลาฮิวัลยามินอาคิรีฟัลยะกุลคอยรออัรยัสมุต มันผู้ใดใครที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาก็ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ พวกเขาทั้งหลายจงพูดแต่ในสิ่งที่ดีหรือถ้าพูดดีไม่ได้ก็ให้เงียบ ในหะดีษบทนี้เนี่ยสั้นง่ายและก็ได้ใจความ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผมขออธิบายเพิ่มด้วยกับการขยายตัวบทหะดีษในการชะรอหะดีษบทนี้ให้ท่านฟังแล้วกันครับ สิ่งที่บรรดานักวิชาการเขาอธิบายขยายความออกมานะครับ คือเราเนี่ยจะเข้าใจกันว่าหลักที่เป็น อาร์กานซิตตาหลัก หกประการในเรื่องของอีมานเนี่ย มันมีเสาหลักอยู่หกประการด้วยกันหนึ่งเลยคือการเชื่อต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและลำดับถัดๆไป แต่ตัวของท่านนบีมุฮัมมัดท่านไม่ได้เอาลำดับถัดไปต่างๆเนี่ยมาพูด ลำดับถัดไปของมันคือการเชื่อต่อว่ามาลาอิกะติฮีคือการเชื่อต่อมาลาอิกะห์ ท่านไม่ได้ไล่ลำดับตามนี้ไปแต่ท่านพูดถึงการศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านก็ข้ามไปพูดถึงการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการเขาอธิบายเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว และเราศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ เราศรัทธาต่อยามุลญะซาการในเรื่องในวันตอบแทนยามุลฮิซาบเรื่องของวันที่คิดบัญชีเราจะไม่กล้าที่จะทำบาปใดๆในเมื่อเราเชื่อว่าทุกๆการกระทำของเราเนี่ยทำไปแล้วมันจะถูกตอบแทน มันจะถูกคิดบัญชี ในสิ่งตรงนี้เนี่ยนักวิชาการบอกว่าเมื่อท่านนบีได้เอาคำสองคำนี้เนี่ยมาอยู่รวมกัน มันคือการให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยคิดและก็พิจารณาแต่ปัญหาคือเราอ่านและเราฟังเนี่ยผ่านๆเท่านั้น เราไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ท่านนบีได้พูดเป็นฮิกมาเอาไว้ในเรื่องของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรในส่วนตรงนี้นักวิชาการเขาได้อธิบายเอาไว้นะครับ และในส่วนต่อมาฟันยะกุนคอยรอนเอาลิยัสมุต จงพูดแต่สิ่งที่ดีหรือถ้าพูดดีไม่ได้ก็ให้เงียบ ถามอย่างนี้แล้วกันครับบรรดาพี่น้องทั้งหลายเนี่ยสามารถเงียบทั้งวันทั้งคืนเนี่ยทำได้ไหม ทำไม่ได้ไม่มีใครที่จะอยู่เงียบเนี่ยได้ถ้าเรายัง มีสุขภาพลิ้นมี ช่องปากที่ดีเนี่ยยังไงลิ้นมันต้องกระดกอยู่แล้วและลิ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่หักห้ามยากที่สุดแต่ท่านนบีได้สั่งใช้ถึงการพูดให้ดี แต่เรามักจะอ้างกันคนคนนั้นน่ะไอคนนั้นมันว่าฉันก่อนไอคนคนนี้เนี่ยมันใส่ร้ายฉันก่อนฉันจึงต้องว่าคืนฉันจะต้องใส่ร้ายคืน เรามาดูรูปแบบของบรรดาซอฮาบะห์กันบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเมื่อเขารู้หะดีษบทนี้เขาพูดกันแต่ในสิ่งที่ดีแล้วเรามาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เขานั้นกระทำได้เขาพูดกันแต่ในสิ่งที่ดี เขาไม่ได้คิดเหมือนอย่างในปัจจุบันที่เราคิด เขาไม่ได้คิดว่าคนคนนั้นมาตำหนิมาประณามเราเราจะต้องสวนคืน เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่เขาคิดว่าเมื่อคนคนหนึ่งมาว่าต่อตัวเขามาใส่ร้ายเขา หน้าที่ของเขาคือการพูดที่ดีกลับไป โดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจไอ้บุคคลคนนั้นเลย สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากจะได้รับคือความดีหน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่ฉันพูดดีไปเนี่ยกับเขาเนี่ยฉันไม่ได้หวังว่าให้คนคนนี้เนี่ยมันพึงพอใจในตัวของฉันแต่ฉันพูดดีไปเพื่อที่จะได้รับผลบุญณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้อย่างนี้รูปแบบการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์สิ่งหนึ่งที่เรา ได้คิดได้เห็นเนี่ยคือการเอารูปแบบอย่างนี้นำไปใช้นำไปปฏิบัติหวังว่าในคุตบาห์นี้เนี่ยครับในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้บรรดาพี่น้องบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเกิดเป็นความคิดในบางอารมณ์ในบางคำพูดที่เราอยากจะพูดไม่ดีกับบรรดาผู้คน หวังว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ฉุกคิดให้กับบรรดาพี่น้องนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยที่ผมได้พูดเกริ่นเอาไว้ว่าสังคมเราหลังจากจบรอมฎอนมาเนี่ยมันเกิดเป็นประเด็นปัญหา ในส่วนตรงนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้หลายหะดีษด้วยกันพูดถึงในยุคหลังเนี่ยมันจะเกิดการแตกแย้งมันจะเกิดการทะเลาะเกิดมีปัญหาต่อกันและกันซึ่งตรงนี้คำของท่านนบีไม่ใช่คำทำนาย ถ้าคำทำนายอย่างที่ศาสนาอื่นเขาพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่พูดไปแล้วมีโอกาสเกิด สิ่งนี้นี่มีโอกาสเกิดแต่จะไม่เกิดเนี่ยก็ได้ แต่ในคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าในเรื่องศาสนามันคือวะฮีซุกรอมันคือสิ่งที่ท่านพูดไปแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่มันจะเกิดในขณะที่เรามีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือหลังจากนั้นมันคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ปัจจุบันเราก็ได้เห็นแล้วไม่ว่าสังคมไหนก็มีการทะเลาะมีการขัดกันอยู่ตลอด แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้เป็นหะดีษของท่านนบีแม้กระทั่งอายะฮ์กุรอานก็ได้กล่าวเอาไว้ ว่าเมื่อเกิดปัญหาฟาอินตะนาซะตุมฟีชัยอินฟะรุดดูฮุอิลัลลอฮ์ ใช่ไหมครับวะรอซูล คือเมื่อเกิดปัญหาขัดแย้งเมื่อมีปัญหาเมื่อมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นให้เรานั้นกลับไป หา คำของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกลับไปหาอัลกุรอาน และก็กลับไปหาอัสซุนนะห์คือคำพูดการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ปัญหาคือการที่มันขัดแย้งกันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่ได้กลับไปหา อัลกุรอานและหะดีษอย่างแท้จริง ปัญหาในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่เรานั้นตามบุคคลที่เราเรียกว่าคนดีไปตามมัสฮับก็ดีหรือไปตามอุลามะเนี่ยก็ดี ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้ผมยกเรื่องของมัสฮับให้ดูก่อนละกันครับในบ้านในเมืองเราไม่พูดไม่ได้นั่นคือการตามมัสฮับของอิหม่ามชาฟิอี แต่เมื่อดูจริงๆแล้วตัวของท่านอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้รู้หะดีษทั้งหมดแต่ถามว่าท่านเนี่ยเก่งหะดีษไหมท่านเก่ง ท่านเก่งกว่านักวิชาการในยุคปัจจุบันหลายๆคน ท่านเก่งเป็นอย่างมากแต่ท่านเนี่ยไม่รู้หะดีษซอฮีฮ์ทั้งหมด แต่ท่านได้พูดเอาไว้ ซอฮุลหะดีษ ฟะฮุวะมัซฮะบี หะดีษที่ถูกต้องหะดีษที่ซอฮีฮ์นั่นแหละมันคือหะดีษมันคือมัซฮับของฉัน ท่านพูดเอาไว้อย่างนี้นะครับเป็นการพูดเหมือนกับเชิงดักเอาไว้ก่อนว่าพวกท่านทั้งหลายถ้าท่านยึดในมัซฮับของฉันท่านยึดในแนวทางการพิจารณาของฉันเมื่อท่านพบหะดีษไหนที่มันเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์แนวทางไหนที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องนั่นแหละมันคือแนวทางของฉัน แต่ในสังคมเราเราตามกันอย่างไร เราพบหะดีษที่มันถูกต้องพบหะดีษที่มันซอฮีฮ์เราตามจริงๆหรือเปล่า เปล่า เรากลับไปตามแนวทางของมัซฮับเขาเสียชีวิตอย่างไรเขาสุดอย่างไร เขาทำอย่างไรไว้เราตามอย่างนั้นเลย ตัวของเขาเนี่ยเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ความพยายามในยุคของเราเนี่ยเราเต็มที่แล้วหรือยัง ยังเราเนี่ยยังห่างไกลกับคำว่าใกล้ชิดซุนนะห์อย่างมาก ยิ่งในเรื่องล่าสุดที่ผม พอจะทราบเป็นประเด็น เล็กๆน้อยๆขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน ในดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน สุเราะห์บากอเราะห์ช่วงอายะห์ที่สองร้อยสามสิบช่วงที่สองร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ถึงเรื่องฮาฟิซู พวกท่านทั้งหลายจงฮาฟิสจงปกปักรักษามันเอาไว้เถิดในเรื่องของศอลาตุลวุสตอในเรื่องของการละหมาดช่วงกลาง เขาเนี่ยไปหยิบยกคำในนักวิชาการในยุคอดีตขึ้นมา คือการคิด ละหมาดวุสตอเนี่ยมันคือเวลาใด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงไม่ได้สั่งอย่างชัดเจนนี่นา อะไรคือละหมาดวุสตอ เขาก็ไปคิดกันว่ามันน่าจะเป็นช่วงละหมาดเวลานั้นเวลานี้เวลาต่างๆแล้วสิ่งที่คนคิดกันละหมาดวุสตอในแนวทางของบรรดานักวิชาการในยุคก่อน ผมพูดเนี่ยไม่ได้ตำหนิไม่ได้ประณามแต่ชี้แจงให้ฟังนะครับ นักวิชาการในยุคก่อนนักวิชาการในยุคอดีตช่วงรอยต่อหนึ่ง ในช่วงที่หะดีษทั้งหมดไม่ได้เข้าถึงเขาหรือเขาอาจจะไม่พบหลักฐาน เขาพิจารณาอย่างนี้จากช่วงของการนับวันในอันอิสลามเรานับวันจากช่วงเวลามักริบ นี่คือเวลาแรกของอันอิสลาม ถ้านี่คือเวลาแรกและเวลาสุดท้ายมันคือเวลาอัสรีเวลาอัซัร เพราะฉะนั้นกึ่งกลางของมันเนี่ยเรารับไปห้าเวลาเวลาแรกเนี่ยคือเวลามักริบเวลาที่สองคือเวลาอิชาเวลาที่สามคือ ซุบฮีเขาจึงคิดกันว่าเวลากึ่งกลางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวทรงสั่งใช้เอาไว้ ไว้พวกท่านรักษามัน อ๋อบรรดาผู้คนบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านจงรักษาเวลาละหมาดซุบฮีเอาไว้เถิด และก็ไปหยิบหะดีษต่างๆที่พูดถึงความประเสริฐของการละหมาดของเวลาซุบฮีไม่ว่าจะเป็นหะดีษที่พูดถึงการละหมาดซุนนะห์ในช่วงก่อนซุบฮีว่ามันประเสริฐกว่าทั้งดุนยาหะดีษต่างๆเนี่ยสำทับเอามาเนี่ยต่างๆอย่างมากมายนั่นคือการวิเคราะห์การอิจติฮาดการพยายามของนักวิชาการในยุคก่อนๆเราไม่ตำหนิเราไม่ประณามเขาเขาเนี่ยพยายามที่จะเอาคำสั่งคำสอนของอัลอิสลามมาใกล้ชิดกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แต่ปัญหาคือนักวิชาการในยุคหลังจากนั้นหลังจากเขาเนี่ยด้วยกับการบันทึกหะดีษของบรรดามุฮัดดิซีนทั้งหลายหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆมันสามารถตรวจสอบได้มากยิ่งขึ้นและเราก็ไปพบหลักฐานหนึ่ง หลักฐานที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้พูดตรงประเด็นในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ท่านพูดเอาไว้นะครับถึงตัวบทอายะฮ์กุรอานอายะนี้เลยเป็นการตัฟซีรอัลกุรอานบิสซุนนะห์คือการอธิบายอัลกุรอานด้วยกับตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์เขาก็สงสัยเวลาละหมาดกึ่งกลางที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวเอาไว้เนี่ยมันคืออะไร ท่านนบีก็ได้บอกเอาไว้ ซอลาตุลมุสตอซอลาตุลอัส การละหมาดกึ่งกลางมันคือการละหมาดอัสรีแล้วท่านนบีก็ขยายความต่อมันหมายถึงกึ่งกลางในช่วงของกลางวัน ซึ่งถ้าเกิดเราพิจารณาดูนะครับ หะดีษบทนี้บทเดียวเนี่ยมันสามารถตอบตรงประเด็นกับการอิจติฮาดของบรรดานักวิชาการรุ่นเก่าๆเนี่ยได้เลย และสิ่งไหนกันที่เราจะต้องคิดต้องพิจารณา ในกฎหนึ่งในกออิดะห์หนึ่งของบรรดานักฟิกเนี่ยเขาก็ตั้งขึ้นมาและเขาก็ทำตั้งเอาไว้เนี่ยเพื่อให้บรรดาผู้ศรัทธาใกล้ชิดกับคำสั่งคำสอนของอัลอิสลาม นั่นคือเรื่องของการอิจติฮาด ลาอิจติฮาดะมะอันนัส ไม่มีการอิจติฮาดไม่มีการคิดการตี ตัวบทอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อมันคู่กับตัวบทของอัลกุรอานและหะดีษ ในความหมายตรงนี้เนี่ยครับมันหมายถึงการอิจติฮาดของบรรดานักวิชาการในยุคก่อนๆเนี่ยมันถูกปัดตกออกไป เพราะว่าตัวบทกุรอานและหะดีษมันมีอยู่ชัดเจนมันมีอยู่ทนโทษ ท่านจำเป็นที่จะต้องไปยึดอัลกุรอานและไปยึดหะดีษ แต่ในสังคมเรายึดอะไร เรายึดการอธิบายของบรรดานักวิชาการในยุคก่อนๆเรากลับคิดกันอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรากล่าวกับพวกเขาว่า รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเขาและสิ่งที่เขานั้นกระทำมันเป็นสิ่งที่ดีต่ออัลอิสลามแต่ปัญหาคือเมื่อเรารู้ตัวบทแล้วเราต้องตามเขาหรือเราตามอัลกุรอานและตามหะดีษ ในสิ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้อีกเช่นกันนั่นคือเมื่อถึงฤดูฮัจญ์ อายะห์กุรอานอายะนี้เนี่ยก็มักจะถูกพูดถูกหยิบยกกัน อัลเยามะอักมันตุละกุมดีนุกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุกุมุลอิสลามมะดีนา วันนี้ข้าได้ทำให้อิสลามเนี่ยสมบูรณ์แล้ว ข้าได้เติมเต็มให้อิสลามเนี่ยครบถ้วนและข้าก็พึงพอใจจะให้อิสลามเป็นศาสนากับพวกเจ้า มันหมายถึงอัลกุรอานและหะดีษมันครบถ้วน รูปแบบเนี่ยมันครบถ้วนหมดแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องกลับไปยึดอัลกุรอานและหะดีษแต่ในวันนี้ขอให้เราตั้งสติ ไม่ว่าจะอายะห์กุรอานไม่ว่าจะหะดีษบทไหนบทใดก็ตามก็บอกให้กับบรรดาผู้ศรัทธากลับไปหาอัลกุรอานและหะดีษ แต่ที่เราได้รับความรู้กันเนี่ยก็ผ่านบรรดาโต๊ะครู เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกโต๊ะครูเลือกฟังว่าโต๊ะครูคนไหนเขาเอาอัลกุรอานเอาหะดีษมาชี้แจงมาบอกกล่าวกับท่านพี่น้อง ไม่ใช่เขาเอาคำของนักวิชาการในยุคเก่าเอามาอธิบายแม้ว่าบางคำเนี่ยอาจจะถูกต้องก็ตามแต่บางคำเนี่ยมันก็อาจจะถูกปัดตกออกไปแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับแนวทางที่ถูกต้องคือการจับอัลกุรอานและจับหะดีษเอาไว้ให้มั่นอย่างในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุกอลีฮาซาวะสตัฆฟิรุลลอฮะอัลซีมะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวะมินกุลลิซัมวะสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกอฟา